และในวันนี้เวลา สิบแปด นาฬิกาครับจะจะมีการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ ณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยนักแสดงจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากร ได้ทำการฝึกซ้อมนะครับก่อนที่จะแสดงจริง ต่างก็ปลาบปลื้มปิตินะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีสำคัญของประเทศ บรรยากาศเมื่อช่วงเย็นจนถึงค่ำวานนี้กับนักแสดงโขนจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ก็ร่วมซ้อมใหญ่การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระรามครองเมือง และรามอยุธเยศเสวตฉัตรที่อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก่อนที่จะมีการแสดงจริงในวันนี้ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ สองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบเก้า วัน เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยนายสิริพงษ์ทวีทรัพย์ผู้อำนวยการสำนักการสังคีตได้กล่าวถึงความหมายที่ต้องการสื่อผ่านการแสดงโขนทั้งสองชุดบอกว่าการแสดงในชุดแรกเป็นการร่ายรำถวายราชสดุดีซึ่งได้ประพันธ์ขึ้นมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะความหมายในบทเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์สองพระองค์ก็คือรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สิบที่มีพระชนมายุเท่ากันขณะที่การแสดงชุดที่สองเป็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่พระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อมาปราบความไม่ดีในที่นี้ก็คือทศกัณฐ์ซึ่งเป็นยักษ์แต่หากเปรียบเทียบในความเป็นจริงก็คือมาขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆเปรียบเสมือนพระมหากษัตริย์ของไทยที่มาดูแลทุกสุขของราษฎรให้อยู่กันอย่างสุขสบายจนถึงทุกวันนี้
คือความพิเศษของการแสดงตอนนี้ก็คือ คนไทยเรามีคติความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์นั้นคือองค์พระนารายณ์อวตารเพราะฉะนั้น ในการแสดง โขนเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยที่ เริ่มต้นเรื่องจริงๆก็คือ อัญเชิญองค์พระนารายณ์อวตารมา เป็นพระรามเพื่อมาปราบความ ไม่ดีนะครับในที่นี้ก็คือความไม่ดีก็คือเป็นเป็นทศกัณฐ์เป็นยักษ์เป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าในเปรียบเทียบในความเป็นจริงก็คือมาขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับพระมหากษัตริย์ของไทยนั้นก็คือ มาดูแลทุกสุข ราษฎรให้อยู่กันอย่างสุขสบายจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถึง ต้องอะไรนะเทิดพระเกียรติองค์พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย เปรียบเสมือนองค์พระนารายณ์นะครับเราเคารพบูชา อย่างยิ่งนะครับ
ด้านนายพิพัฒน์ รจนากร ตำแหน่งนาฏศิลปินชำนาญงาน นักแสดงโขนซึ่งรับบทพระรามเป็นตัวละครในโรงนะครับ ก็เล่าถึงความรู้สึกแบบนี้ครับว่าแม้จะใช้ระยะเวลาในการซ้อมไม่นาน เพราะมีพื้นฐานการทำงานอยู่แล้ว และได้มีการศึกษาในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ในด้านความรู้สึกก็คือทั้งครอบครัวและตนเองต่างรู้สึกดีใจและก็ปลาบปลื้มเหมือนเป็นตัวแทนของใครหลายคนที่ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ และได้ทำการแสดงในงานสำคัญ และพร้อมกันนี้ได้ฝากถึงประชาชนครับ หากมีโอกาสก็ขอเชิญชวนให้มารับชมการแสดงโขน ซึ่งเป็นผลงานของสำนักการสังคีตกรมศิลปากร เพราะโขนนั้นเป็นสัญลักษณ์ระดับชาติ และเป็นมรดกโลกของคนไทย
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ปลาบปลื้มครับเพราะว่า ก็เหมือนเป็นตัวแทนของของใครหลายๆคนนะครับที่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 ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ก็ ดีใจ ทั้งครอบครัวทั้งไงครับก็ดีใจหมดเลยครับผม
ทั้งนี้ครับก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับรับชมการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช